โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริศูนย์ศิลปาชีพบ้านหัวป่าเขียว เป็นโครงการพระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรบ้านหัวป่าเขียว หมู่ที่ เจ็ด ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งจังหวัดพัทลุงได้รับสิทธิ์ให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และได้รับงบประมาณในการปรับพื้นที่และก่อสร้างอาคาร โดยมีสำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการทหารสูงสุดเป็นหน่วยดำเนินการ ได้ส่งมอบอาคารและพื้นที่ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลทะเลน้อย เป็นผู้รับผิดชอบดูแล บำรุงรักษา และบริหารจัดการใช้ประโยชน์ภายใต้การกำกับดูแลของอำเภอควนขนุน และการสนับสนุนการดำเนินการจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ จัดชุดประสานงานจำนวนสองนาย ในการดำเนินงานตามภารกิจศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง หรือศปร โดยมีกองทัพภาคที่ สี่ และกองพลพัฒนาที่ สี่ เป็นผู้กำกับดูแลเป็นภาพรวมของกองทัพภาคที่ สี่ ได้ดำเนินงานตามแนวทางการบริหารเครือข่ายการมีส่วนร่วมเพื่อความมั่นคง ในการขับเคลื่อนทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง หรือทปค ขยายผลไปในพื้นที่ใกล้เคียงในการจัดทำหลักสูตรการสอนเข้าไปยังสถานศึกษาเป้าหมาย ซึ่งกำหนดโรงเรียนพนางตุงหมู่ที่ สาม ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง และได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอควนขนุน และผู้นำท้องถิ่น ริเริ่มจัดตั้งเครือข่ายทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง หรือทปค ในพื้นที่ตำบลพนางตุง ประกอบด้วยภาคประชาชน ภาคเอกชน และภาครัฐ ในการร่วมกันขับเคลื่อนการปฏิบัติงานผ่านกลไกทุนทางปัญญา ทุนทางสังคม ทุนทางทุนทรัพย์ ร่วมกันจัดประชุมการจัดทำหลักสูตรการสอนขยายผลศิลปาชีพเข้าไปยังสถานศึกษา โรงเรียนพนางตุง ตามแนวทางการบริหารเครือข่ายการมีส่วนร่วมเพื่อความมั่นคง ไปขยายผลในพื้นที่ใกล้เคียง หรือพื้นที่โดยรอบโครงการศิลปาชีพบ้านหัวป่าเขียว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมคอกช้าง โรงเรียนพนางตุง เป็นปฐมบทในการขับเคลื่อนงาน ทุกหน่วยงานพร้อมสนับสนุนภารกิจตามกรอบงบประมาณที่สามารถสนับสนุนได้อย่างเต็มความสามารถ อีกทั้งโรงเรียนมีความพร้อมในการจัดทำหลักสูตรให้เข้ากับบริบทที่เกี่ยวกับศิลปาชีพบ้านหัวป่าเขียว ในหลักสูตรการสานกระจูด และการปักไหมพรมลงบนผลิตภัณฑ์กระจูด ให้มีผลสัมฤทธิ์ในการต่อยอดนำไปสู่การขยายผลไปสู่เป้าหมาย ตามดำริของศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และความมั่นคง ศปร มอบหมายต่อไป
ปรัชญาเพื่อความมั่นคง ตำบลพนางตุง พร้อมขับเคลื่อนงาน
ครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณศปรทบนะครับและก็ศูนย์ศิลปาชีพหัวหัวป่าเขียวนะครับที่ได้นำโครงการนะครับจาก พระราชดำรินะครับมา เข้าสู่หลักสูตรการสานกระจูดและก็การปักไหมพรมที่กระจูดนะครับก็โรงเรียนพนางตุงพร้อมที่จะสนับสนุนนักเรียนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะที่จะรับนะครับการพัฒนาเกี่ยวกับ โครงการพระราชดำริครับ